นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เมื่อสักครู่มาถึงก็ได้เห็นอนาคตนะครับของพวกเราชาวอุทัยสวรรค์ เจ้านายตัวจริง อยู่ตรงนี้นะครับสังเกตว่าเวลาผู้ใหญ่จะทำอะไรก็จะบอกให้นั่งตรงนั้นตรงนี้แต่พอเป็นเจ้านายใหญ่นี่ปล่อยให้ทำตามสบาย นะครับ เมื่อสักครู่พอเจอกับลูกๆหลานๆชาวอุทัยสวรรค์แล้วก็ มาตรงนี้ต้องขออภัยนะครับเมื่อสักครู่มาชมการแสดงเอาตอนช่วงหลังๆแล้วนะครับแต่ได้เห็นศักยภาพของบุคคลผู้มากประสบการณ์ของอุทัยสวรรค์นะครับ เห็นแล้วชื่นใจ เห็นแล้วชื่นใจเพราะว่า มาออกกำลังกายนะครับไหนจะต้องใช้ร่างกายนะครับในการออกกำลังกายแล้วก็ต้องใช้สมองจำท่าทางต่างๆต้องบอกว่าวันนี้ประเทศไทยของเราเขาบอกว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุเรียบร้อยไปแล้ว นะครับ ผมเองก็อีกสิบปีไปอยู่ด้วยกันนะครับแม่ผมแม่แจ่มใส โอ้ยปีนี้ แปดสิบกว่าเมษาหน้าแม่แจ่มใสเก้าสิบแล้ว ฉะนั้นวันนี้ครับประเทศไทยของเรามีผู้มากประสบการณ์คือใช้คำว่ามากประสบการณ์เพราะว่าแม่แจ่มใสบอกอย่าไปเรียกเขาคนสูงอายุเรียกเขาคนแก่ว่าแม่จะแก่กว่าเขาอีกนะ ฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่มากมายไปหมดหัวใจสำคัญคือจะทำอย่างไร นะครับให้ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆคนนั้นมีสุขภาพร่างกาย ทั้งร่างกายทั้งจิตใจนั้นที่แข็งแรง นะครับต้องขอบคุณท่านนายกต้องขอบคุณนะครับในพื้นที่ของอุทัยสวรรค์ที่มีความเข้มแข็งผู้บริหารทุกท่านนั่งอยู่ตรงนี้การมีชมรมการมีกิจกรรมให้กับพี่น้องนะครับได้มีโอกาสมาปฏิสัมพันธ์พูดคุยกันนั่นนี่คือหัวใจของการที่มีอายุมากขึ้นมากขึ้นแล้วเขาเรียกว่าอายุมากแต่ตัวแต่หัวใจเรายังเด็กอยู่ นะครับเมื่อก่อนผมเองเคยแซวพ่อบรรหารไว้อย่างไรแซวแม่แจ่มใสไว้อย่างไร วันนี้เริ่มมาเป็นเองแล้ว นะครับไอ้พูดเรื่องเก่าๆถึงสมัยก่อนอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเป็นเองแล้วนะครับวันนี้เนี่ยได้มาเห็นการทำกิจกรรมของนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของชาวอุทัยสวรรค์แล้วดีใจและที่สำคัญได้มาเห็นการพัฒนาของลูกๆนะครับชาวอุทัยสวรรค์ ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา เกิดเหตุการณ์ต่างๆหลายต่อหลายอย่างที่มันทดสอบจิตใจ ทดสอบความเข้มแข็งของพวกเรา หัวใจสำคัญครับคือว่าจากนี้ไป เราเดินกันไปจูงมือกันไปไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นี่คือหน้าที่ของกระทรวงพม.ครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในกระทรวงที่มีชื่อที่ยาวที่สุดเลยในประเทศไทยนะครับแต่ว่าก็เลยย่อมาว่ากระทรวงพม.และที่สำคัญวันนี้พวกเราชาวพม.มากันที่อุทัยสวรรค์ที่หนองบัวลำพูแห่งนี้ ก็ดีใจขึ้นไปอีกเพราะว่าเพิ่งรู้เพิ่งเห็นเมื่อสักครู่นี้เอง ว่าสีประจำจังหวัดมุกเอ่อหนองบัวลำพูของเราสีอะไรทราบไหมครับ สีชมพูแหม มันบังเอิญบังเอิญไม่รู้ว่าท่านนายกเศรษฐาเนี่ยเลือกครม.สัญจรครั้งแรกเนี่ย ถึงจะมาเอาใจกระทรวงพม.เราขนาดนี้นะครับแหม น่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีว่าไอ้เงินสามร้อยกว่าล้านที่กระทรวงพม.จะของบประมาณจากท่านนายกในวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะได้เนาะอันนี้ก็คิดเอาเองนะจ๊ะ ท่านนายกยังไม่ได้ให้นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นชุดของคุณครูเป็นสีชมพูก็ถามว่าเอ๊ะทำไมใส่ชุดสีชมพูเพราะมันตรงกับสีของกระทรวงพม.เลยนะครับก็ทราบมาว่าสีประจำจังหวัดอุทัยเอ่อประจำจังหวัดหนองบัวลำพูคือสีชมพูก็แหมชื่นใจแล้วมันบังเอิญกว่านั้นไปอีกวราวุธคนนี้เนี่ยอยู่พรรคชาติไทยพัฒนา สีของพรรคเนี่ยสีเดียวกันเลยสีชมพูเหมือนกันเลย แต่แต่ต้องบอกว่ารู้ช้าไปหน่อยเพราะไม่ได้สอสอสักคนเลยที่หนองบัวลำพูนี่แหมรู้งี้มาหาเสียงใส่ชุดสีชมพูมาตั้งนานแล้วนะครับแต่จะสีอะไรก็แล้วแต่ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องชาวอุทัยสวรรค์นะครับท่านนายกท่านรองนายกนะครับท่านผู้บริหารท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ปัญหาต่างๆนะครับในการทำงานของพวกเราชาวพมเนี่ยเรานั่งกันอยู่ตรงนี้ท่านเรามีท่านปลัดกระทรวงท่านอธิบดีท่านรองปลัดมานะครับวันนี้เรามีท่านรองผู้ว่ามา การทำงานของพวกเราชาวพมเนี่ยพมเรามีคนอยู่กระจึงเดียวเอง ประเทศไทยเนี่ยมีพี่น้องประชาชนอยู่ประมาณหกสิบหกล้านคน ที่หนองบัวลำพูเรามีประมาณกี่คนครับท่านรองครับ ห้าแสนเอ็ดนะครับ แล้วกระทรวงพมเราเนี่ยมีคนอยู่โอ้โหไม่กี่หมื่นคนเท่านั้นเอง ดังนั้นการทำงานเนี่ยที่จะมาแบ่งกันดูแบ่งกันทำงานนั้นหัวใจสำคัญคือเราต้องทำงานด้วยกันครับ กระทรวงพมเราทำงานคนเดียวไม่ได้ ปัญหาต่างๆในการที่จะดูแลนะครับความเข้มแข็งสิ่งที่ผมให้ความสำคัญที่สุดในการที่จะป้องกันปัญหาก็คือสถาบันครอบครัว การที่เรามีครอบครัวสถาบันครอบครัวที่เข้มแข็งที่อบอุ่น ไม่ใช่สังคมก้มหน้า ไม่ใช่ถึงเวลานั่งกินข้าวกันพ่อก็ดูมือถือแม่ก็ดูมือถือ ลูกบ้านไหนมีแท็บเล็ตมีไอแพดก็เอามาเล่นสรุปนั่งอยู่ด้วยกันแต่ไม่ได้กินข้าวด้วยกันเลยไปอยู่ที่ไหนกันก็ไม่รู้ ดังนั้นการสร้างสถาบันครอบครัวที่มีความเข้มแข็งคือหัวใจสำคัญในการที่จะป้องกันปัญหาหลายๆอย่าง ขอบคุณท่านรองผู้ว่านะครับที่เมื่อสักครู่ได้บอกว่าแนวทางการทำงานเชิงรุกนะครับคือหัวใจสำคัญเพราะว่าการป้องกันนะครับดีกว่าการแก้ไขแน่นอนเพราะว่าเวลาแก้ไขแปลว่าเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วแล้วเราค่อยไปตามแก้ไขปัญหาทีหลังนะครับสิ่งที่เราทำทั้งหมดทุกวันนี้ ไม่ได้ทำให้กับตัวพวกเราเองครับ เราทำให้กับ ลูกๆที่นั่งกันอยู่ตรงนี้วันนี้เรามีสภาเด็กและเยาวชนของ ทั้งจังหวัดเลยใช่ไหมคะของหนองบัวลำพูมาทั้งหมดครบทุกอำเภอเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะส่งมอบครับสังคมให้กับคนรุ่นต่อๆไป วันนี้เราอยากจะให้ลูกหลานชาวหนองบัวลำพูนั้นเติบโตขึ้นมาในสังคมแบบไหน อยากจะให้เขามาเจอปัญหาแบบเดียวเดิมๆกับที่พวกเราเจอไหม ทำไมวันนี้สังคมไทยถึงกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุไปแล้ว นะครับก็เพราะว่าวันนี้เรามีอัตราเด็กแรกเกิดน้อยเหลือเกิน เรามีอัตราเด็กแรกเกิดน้อยเพราะคนรุ่นใหม่ครับ อย่างลูกๆที่นั่งกันอยู่ตรงนี้เขามองสังคมไทยไม่เหมือนเดิม หน้าที่ของพวกเราคือมาทำสังคมให้มีความอบอุ่นให้มีความเข้มแข็ง เพื่อที่ลูกๆชาวอุทัยสวรรค์ชาวหนองบัวลำพูและที่อยู่ตรงนี้ เขาจะได้เติบโตขึ้นมาในสังคมที่ไม่ต้องมาเจอปัญหาเหมือนอย่างที่พวกเรา เจอกันอยู่ในวันนี้ จะทำอย่างนั้นได้พม.ทำงานคนเดียวไม่เกิดผล ต้องขอความร่วมมือนะครับจากท้องถิ่น จากทางหน่วยราชการและที่สำคัญที่สุดครับความเข้มแข็งของสังคมจะเกิดขึ้นได้จากพวกเราทุกๆคนที่อยู่ณที่นี้ พี่น้องชาวอุทัยสวรรค์พี่น้องชาวหนองบัวลำพูทั้ง ห้าแสน กว่าชีวิตนั้นคือคนที่จะทำให้สังคมของจังหวัดหนองบัวลำพูมีความเข้มแข็งขึ้นมาได้ จากนั้นวันนี้พวกเรามาเดินไปด้วยกันครับหน้าที่ของกระทรวงพม.ไม่ว่าจะกรมใดก็แล้วแต่จะเป็นกรมกิจการเด็กนะครับกรมผู้สูงอายุกรมคนพิการนะครับกรมสตรีนะครับวันนี้เราเห็นสตรีมาเยอะแยะเลยนะครับดีใจชื่นใจนะครับเรามีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเรามี เรามีรัฐวิสาหกิจอยู่เราเดินไปด้วยกันและเราจะมาช่วยกันครับพัฒนาสังคมของจังหวัดหนองบัวลำพูและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อุทัยสวรรค์แห่งนี้ให้มีความเข้มแข็งนะครับเพื่ออนาคตของลูกๆของคนรุ่นต่อๆไปของชาวอุทัยสวรรค์และของชาวหนองบัวลำพู วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านพี่น้องชาวอุทัยสวรรค์ที่ให้เกียรติมาเมื่อสักครู่ถามคุณพี่ที่นั่งอยู่ตรงนู้นมากี่โมงบอกมาตั้งแต่แปดโมงกว่าจะได้ฟังรัฐมนตรีพูดสิบเอ็ดโมงกว่าตายตายนี่ถ้าเป็นสุพรรณบ้านฉันแล้วก็ด่าตายเลยนะเนี่ยขอโทษทีเถอะสาธุสาธุขอโทษที นะ แต่ไม่ต้องห่วงวราวุธมาสายแต่เดี๋ยวไปเร็วแน่นอน ล้อเล่นนะจ๊ะ เวลามางานอย่างนี้นะครับต้องกราบขออภัยเพราะว่าแต่ละที่แต่ละที่ที่ไปนั้นเนี่ย เขาก็อยากจะอวดมีอันนั้นดีมีอันนี้ดีนะครับมีลักษณะมีเทคนิคเดี๋ยวจะต้องไปเดินดูซุ้มอีกนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายเราก็จะมีภารกิจต่ออีก สองสาม วันนี้พี่น้องชาวหนองบัวลำพูก็คงจะวุ่นวายกันหน่อยนะครับต้องเป็นกำลังใจให้กับหน่วยราชการของหนองบัวลำพูเพราะว่าคณะรัฐมนตรีมากันทั้งคณะเลยเมื่อเช้าวราวุธขึ้นเครื่องบินมานะครับก็นั่งมากับรัฐมนตรีอีก ห้าหก คนนะครับเต็มลำเลยมาดูกันว่าเราจะมาระดมสรรพกำลัง ทำงานให้กับพี่น้องชาวหนองบัวลำพูชาวภาคอีสานกันได้อย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าคนไหนมีเวลาว่างนะ ไปบ้านฉันบ้านวราวุธอยู่ไหนใครรู้บ้าง อยู่สุพรรณแม่พูดตรงเลยพูดสุพรรณปุ๊บเนอเลย นะครับใครเคยไปสุพรรณบ้างยกมือให้ดูหน่อย โอ้เคยไปเคยไปใครรู้บ้างว่าพ่อวราวุธชื่ออะไร โอ้โห แล้วใครเจอพ่อวราวุธบ้างยกมือให้ดูหน่อย เจอด้วยเหรอ โอ้ไม่วราวุธไม่เจอพ่อว่าเจอพ่อบรรหารด้วย เจอเมื่อไหร่จ๊ะ อะไรนะเอาจะเจอในทีวีโอ้ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยนึกว่าถ้าใครเจอพ่อบรรหารอีกนี่จะไปขอเลขจะไปโอ้ขอไม่ทันแล้ววันนี้วันที่สามเนาะ วันนี้ที่มาเนี่ยหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าหนุ่มหล่อที่ยืนอยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับ ทำมืออยู่นั่นแหละ ทำอะไรอันนี้เขาเรียกว่าเป็นภาษามือนะครับ สำหรับคนหูหนวก นะครับตอนนี้วราวุธก็กำลังเรียนอยู่เหมือนกัน สังเกตปกติผมจะพูดเร็วกว่านี้ แต่เกรงใจหนุ่มคนนี้เพราะว่าเคยพูดเร็วแล้วพูดไปทำไปมือไปมือมาตะคริวกิน นะครับเพราะพูดเร็วเกินเหตุฉะนั้นเรื่องนี้เลยต้องค่อยๆพูดค่อยๆพูด นี่คือสิ่งหนึ่งที่กระทรวงพม.ครับเรานำมอบให้กับพี่น้องคนไทยว่าการให้ข่าวสารการพบปะพูดคุย หัวใจสำคัญคือทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นคนพิการนะครับไม่ว่าจะเป็นคนสูงอายุหรือใครก็แล้วแต่มีสิทธิ์เท่าเทียมกันในการที่จะได้ฟังได้รับรู้ได้เห็น การทำงานของหน่วยราชการก็เป็นเหตุที่วันนี้ครับเวลากระทรวงพม.เราทำงานไปที่ไหนนะครับผมก็จะมีน้องคนนี้ครับชื่อน้องม่อนนะครับหล่อก็หล่อทำงานก็เก่งนะครับอยู่ช่องเจ็ดแต่วันนี้ขโมยตัวมามาอยู่กับพี่น้องชาวอุทัยสวรรค์หน่อยจะตบมือดังๆให้กับล่ามผมหน่อยนะครับ และที่สำคัญวันนี้นะครับวราวุธทำงานคนเดียวทำงานไม่ได้แน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยถ้าเห็นจะบอกว่าเห็นใครใส่เสื้อสีชมพูก็กระทรวงพมหมดมันก็ไม่ได้แล้วเพราะสีชมพูทั้งจังหวัดเลยนะครับเอาว่าเจ้าหน้าที่พมของเราเนี่ยทั้งในพื้นที่นะครับในอุทัยสวรรค์ในจังหวัดหนองบัวลำพูและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยถ้าไม่ได้แต่ละคนที่ทำงานนะครับผมเองคงทำงานมาไม่ได้แบบนี้แน่นอนดังนั้นตบมือดังๆให้กับเจ้าหน้าที่พมเราหน่อยนะครับทำงานกันอยู่นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับมีปัญหาอะไรพมเราจะเดินเคียงข้างกันไปครับกับพี่น้องชาวหนองบัวหนองบัวลำพูโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อุทัยสวรรค์แห่งนี้ขอให้โชคดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ